ค่ะมื้อนี้ต้มแซ่บกระดูกหมูใส่เห็ดเนาะค่ะออกแซ่บๆนัวๆเนาะค่ะครัวคนทุ่งกุลาไปเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะวิธีต้มกันเลยเป็นกระดูกซี่โครงหมูใส่เห็ดเนาะค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะหอม ต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะมื้อนี้ อันนี้คือซี่โครงหมูที่สิต้มแซ่บค่ะ แซ่บนัวต้องใส่ชูรสไปนิดนึงค่ะ บ่ใส่หลายดอกบานนี้บ่กินผงชูรสนอกจากต้มแซ่บสิใส่ไปนิดนึงเอาความนัว ตกพิราบกระโดดหลังคาตึงๆนะคะ ต้มแซ่บซี่โครงหมู เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะค่ะต้มแซ่บ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะต้มแซ่บซี่โครงกระดูกหมู ใส่เห็ดเนาะค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลา ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ